อ่าครับก็ สวัสดีครับท่านผู้ติดตามนะครับนุชฟอร์ไลฟ์วันนี้ก็มา อ่าแบบ ชิวๆนะครับบรรยากาศบ้านๆนะ วันนี้เราจะมาให้ชมนะครับขนุน อ่าเคสเคสนี้ก็เป็นเคสขนุนนะขนุน อ่าเราอยากจะให้อ่าคนที่ติดตามนะครับสมบัตินุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย ได้ชมผลผลิตของนุชฟอร์ไลฟ์ว่านุชฟอร์ไลฟ์ ที่อยู่ใน บ้านสวนนุชฟอร์ไลฟ์นะอ่าก่อนอื่นนะครับขอให้ชมบ้านสวนนุชฟอร์ไลฟ์ก่อนตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับ น้ำเสียงน้ำตก กับเสียงเครื่องนะครับนก นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ อันนี้บรรยากาศโดยรอบ อ่าครับ ของบ้านสวนนะครับของบ้านสวนนุชฟอร์ไลฟ์ อ่าวันนี้จะให้ได้นำเสนอนะขนุนนะขนุนที่อายุก็ประมาณสองปีนะสองปีนะครับปีสองปีนั่นแหละที่ ก็ดูออกผลผลิตนะจริงๆมันออกดกมากนะแต่ผมเด็ดออก วันนี้เราให้ชมครับมันขนุนแฝด อยู่ตรงไหนอยู่ข้างหลังผมนี่ครับเนี่ยข้างหลัง แต่ลูกไปอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมต้องเดินลงไป นะครับก็จะให้ชมนะครับบำรุงด้วยนุชฟอร์ไลฟ์เหมือนกันครับนุชฟอร์ไลฟ์ทั้งหมดที่นี่ นะครับเป็นบ้านสวนนุชฟอร์ไลฟ์อ่าวันนี้เราจะให้ชมผลผลิตนะครับของ ขนุน อ่ะติดตามผมมานะครับขนุนอ่ะเราลงไปข้างล่าง นี่ครับต้นขนุน อันนี้แห่ไว้นะ นี่ครับขนุน นะครับ เนี่ย เรามาชมขนุนแบบใกล้ๆครับนี่ขนุนผลผลิต นะครับขนุน ออกทีเดียวสองลูกเลย ลูกแฝดนะครับขนุนของนุชฟอร์ไลฟ์ เนี่ยครับ อ่านี่ครับ เป็นขนุนนุชฟอร์ไลฟ์นะครับ อ่าชมกัน อันนี้ก็จะบำรุงเหมือนกันนะครับบำรุงด้วย นุชฟอร์ไลฟ์นะอันนี้ออกสองลูกเลย ลูกที่หนึ่งลูกที่สอง นะครับ อายุขนุนก็ประมาณ สองปีนะครับสองปีบำรุงด้วยนุชฟอร์ไลฟ์ตลอดนะครับช่วงแรกก็ บำรุงด้วยนุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งกับนัวนุชแปดก่อนนะครับ อ่าโดยผสมห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรผสมฉีดเลยครับนี่ เช็คใบนะครับอ่าใบสมบูรณ์นะครับใบสมบูรณ์ นะครับ ขนุนก็ ออกผลผลิตนะครับ จริงๆมันออกเยอะนะครับออกเยอะมากออกเยอะมากแล้วก็ผมก็เด็ดเอานะครับเด็ดเด็ดออก เด็ดออกหมดเลยเพราะว่า เราต้องการให้ลูกขนุนมันสมบูรณ์ สักลูกสองลูกอันนี้มันติดกันนะครับสองลูกก็ Amazing มากนะครับเราก็ อ่าต้องการที่จะให้ ดูผลงานนะครับอ่ามาดูใกล้ๆที เนี่ยครับขนุน ขนุนแฝดอันนี้ ขั้วมัน นะครับ ติดออก ครับ อันนี้คือผลผลงานของขนุนนะครับ เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรา ตามคลิปต่อไปว่ามีอะไรที่จะทานได้บ้าง เราอยากกินขนุนเราก็ปลูกขนุนนะครับ ตามสไตล์สมบัตินุชฟอร์ไลฟ์วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ